สวัสดีนะครับทุกท่านครับ คุยกันเรื่อง ย้ายกันวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าอยากจะเรียนพี่น้องนิดหนึ่งนะครับว่า วันนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับหลายท่าน ที่ไปร่วม พิธีทำบุญนะครับอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ล่วงลับซึ่งเราได้ทำกันเรียบร้อยไปแล้วเมื่อเช้าวันนี้โดยมีลุงกำนันนะครับเป็นประธาน ที่วัดปทุมวนารามนะครับเราก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับทั้ง 23 ท่านตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ชุมนุมมานะครับขอบคุณและปรบมือให้กับคนที่ไปร่วมงานทุกท่านด้วยครับ อันที่สองนะครับ ที่อยากจะเรียนเอาไว้ ก็คือเราพูดกันเรื่องการย้ายเวทีเนี่ย ปรากฏว่า บางคนอยู่ที่เวทีปทุมวัน กลัวจะไม่มีที่นอน พี่แกก็เลยไปในวันนี้ ผมก็เลยกลัวว่าคืนนี้จะไม่มีใครนอนเป็นเพื่อนผมฮะ ถ้าเหลือผู้ใหญ่อยู่คนเดียวมันรวบผมแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไม่ต้องรีบไม่ต้องห่วง เพราะ เมื่อมีการจัดโซนกันเรียบร้อย เมื่อวานนี้ทีมปทุมวัน ได้ส่งทีมช่างสำรวจ ออกไปรังวัดออกโฉนดเรียบร้อยแล้ว เป็นโฉนดหมู่บ้านปทุมวันกว้างขวาง50 ไร่ครับพี่น้อง ออกโฉนดไว้แล้ว ส่วนเต็นท์ ที่จะเคลื่อนย้ายไปนั้นจะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งเต็นท์ส่วนตัว ของใครของคนนั้น ก็เก็บกันไป ส่วนเต็นท์ที่รีสอร์ทปทุมวัน ซึ่งเป็นเต็นท์ส่วนกลาง จะมีคนจัดเก็บให้เรียบร้อยขนขึ้นรถ ไปถึงที่โน่น ให้มองหาป้าย หมู่บ้านปทุมวันเพราะได้ป้ายแล้วขนาดใหญ่ที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับทุกหมู่บ้าน และ เมื่อย้ายไปอยู่ที่นั่น ผู้ใหญ่บ้าน จะสร้างบ้านอยู่กลางหมู่บ้านปทุมวันด้วยอยู่กับพวกเรา ครัวปทุมวัน มีทั้งหมดประมาณ10 ครัว ยกไปหมดทั้ง10 ครัวจบครบเรียบร้อย เต็นท์จุฬาเต็นท์ธรรมศาสตร์ซึ่งมาอยู่กับพวกเราตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงวันนี้ ยกย้ายเต็นท์ตามไปลุมพินีด้วยเรียบร้อย เต็นท์คุณหมอ จากศิริราชเต็นท์ป้าปุ้ย และเต็นท์แพทย์ ทุกเต็นท์ยกย้ายตามไป ที่สวนลุมหมดครับพี่น้องครบถ้วน กำลังคิดว่าจะยก MBK ไปยังไงอยู่ตอนนี้ กลัวพวกเราจะไม่มีที่ช็อป ไหนจะร้านกาแฟแถวนี้อีกว่าจะยกไปก็ลำบาก ว่าจะเอาร้านพรเกษมไปด้วยเพื่ออีหมวดเจี๊ยบจะตามไปอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคืนวันนี้ นอนกันอยู่ที่นี่ก่อน กิจกรรมอำลาในคืนนี้ จะมีหลังกำนันพูดจบ จะมีกิจกรรมอำลาทุกเวทีเลย ไว้คอยดูว่าคืนนี้จะทำอะไรกันบ้าง ส่วนวันพรุ่งนี้ขอนัดหมายก่อนนะครับขณะนี้ถ่ายทอดสดบลูสกายอยู่ วันพรุ่งนี้ เวลาเดินไปสวนลุม ไม่ใช่เดินแบบพวกแตกทัพ ไม่ใช่เดินแบบหดหู่ห่อเหี่ยวอะไรอาวรณ์ที่เดิมเราต้องเดินทัพด้วยความฮึกเหิมกล้าหาญไปเอาชัยชนะพี่น้อง จะต้องไม่มีสภาพของคนหอบเต็นท์เดินคอตกตกกันเป็นแถวแถวอย่างนี้ไม่เอา วันพรุ่งนี้จะมีมวลชนจากหลายกลุ่มมาสมกับเรา เพื่อให้การยกทัพ เป็นการปรับเปลี่ยนย้ายทัพ จากการยึดกรุงเทพ ไปอยู่ในสวนลุมเนี่ยเป็นไปอย่างฮึกเหิมกล้าหาญ เราได้จัดเตรียมไว้แล้ว ตั้งแต่ตะลุ่งทุ่งแช่ สิงโตมังกรเก้าหัวมาครบพรุ่งนี้นำขบวนเลย มีขบวนมวลชนธงทิวปลิวสะบัด ป้ายเป้ยกปปสกปสจังหวัดโน่นจังหวัดนี้ยกมาทั้งหมด ตั้งแต่8 โมงกว่า มาเข้าแถวกันที่บริเวณข้างหน้านี้ เวลาเข้าแถวหันมาทางเวทีก่อนฟังพูด พอได้เลิก ดูเลิกไว้เรียบร้อยแล้ว เลิกที่จะเคลื่อนขบวนออกไปจากนี่คือ 9:30 น.นี้เรียกว่าเลิกปิดบัญชีระบอบทักษิณครับพี่น้อง ต้องฮึกเหิมหน่อยพรุ่งนี้ เดินทัพ ไปตั้งทัพอยู่ในจุดสุดท้ายที่จะปิดบัญชีระบอบทักษิณ เมื่อได้เลิกเดินขบวนเราจะหันไปทางถนนเส้นนี้ แล้วก็จะเคลื่อนย้ายไป ผมกำลังหาคนนำที่รู้จักทาง อย่านำทางไปแล้วเลี้ยวผิด เพราะฉะนั้นจะมีรถแห่ ออกไปแล้วปั๊บตรงไปถึงตรงจุดโน้นเลี้ยวซ้าย นะครับและ ขณะนี้ เวทีที่สวนลุมเวทีใหม่ในสวนกำลังขึ้นแล้วใหญ่ใหม่อลังการกว่าเดิมครับพี่น้อง ป้าย backdrop หลังเวที ผู้ใหญ่ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่พิมพ์เสร็จคืนนี้ปิดพรุ่งนี้ไปถึงเห็นเลยคำใหม่เรียบร้อยสวยงาม รายการที่จะจัดในวันพรุ่งนี้ตลอดทั้งวันอาทิตย์ อลังการงานสร้างมากเพราะว่าจะต้องรันเวที 24 ชั่วโมงจะเหมือนอยู่ที่ราชดำเนินคือเหลือเวที 4 เวทีนี้รวมเหลือเวทีเดียวแล้วจัดเต็มที่ 24 ชั่วโมง ส่วนพ่อค้าแม่ขายที่จะตามไปนั้นเขามีการจัดที่ไว้เรียบร้อย และจะต้องมีการจัดระเบียบทุกอย่างให้เกิดความเรียบร้อยด้วย ผมถือโอกาสนี้ครับ เชิญชวนพี่น้องมวลมหาประชาชน ทั้งที่อยู่ในกรุงเทพทั้งที่อยู่ปริมณฑลและต่างจังหวัดที่มาได้ ศิษย์เก่า สถาบันต่างๆที่เคยขึ้นเวทีที่นี่จัดทีมกันมาเอาป้ายกันมามาเดินขบวนร่วมกับเราเดินขบวนร่วมกับลุงกำนัน ในการโยกย้ายเวทีจากปทุมวันราชประสงค์ และอโศกไปอยู่ที่สวนลุมพินีในวันพรุ่งนี้ พร้อมทุกที่เวลา 9 โมงแล้วนัดเคลื่อนขบวนอย่างคลึกโครมคลึกโครมคลึกโครมเพื่อไปสู่ชัยชนะของมวลมหาประชาชนครับพี่น้องอย่าลืมนะครับอย่าลืมวันพรุ่งนี้ไปกันได้ขอบคุณมากคุณแนน
ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่บ้าน